สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาหาอีลอกอีลาย พามาหาอีลอกอีลายพี่น้อง สองป่าข้างทาง นี่ป่าหนึ่ง นี่อีกป่าหนึ่ง มาหาอีลอก เขาเจ้าขายกำละ 5 บาท แต่วันนี้เราจะเอาไปทำเมนูต้ม เอาไปแกงใส่ผักหวานพี่น้อง มาหาซอยกันเด้อ มา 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 หาอีหลอก นี่ไง เจอแล้วพี่น้อง นี่ดิ เห็นบ่ อีหลอกหรืออีลาย เบิ่งแบบใดล่ะเป็นอีหลอกเป็นอีลาย พี่น้อง อวบๆ เลย โอ้โห อวบๆ เลยพี่น้อง อีหลอกอีลาย วันนี้เราได้อีหลอกอีลาย หาอีก หาก่อน ช่วงนี้มันหายาก อันนี้คันเป็นลายๆ นี่เขาเอิ้นอีลาย นี่พี่น้อง นี่ไง โอ้โห นี่ไง อันนี้อีหลอกพี่น้อง เห็นบ่ โอ้โห พี่น้อง ยอดอวบๆ เลยพี่น้อง โถโถโถ นี่ล่ะ อวบๆ เลยพี่น้อง ไอ้ยะ เฮ้ยยะ อ้า มึงพี่น้อง อวบอวบ ขาจอย <laughs> โอ้ เสียดายแท้ อวบกว่าหมู่เลยพี่น้อง อวบกว่าหมู่เลย นี่ คันอีลายมันก็เป็นลายๆ จังซี้ นี่เขาเอิ้นอีลาย นี่อีหลอก อีหลอกมันบ่มีลาย พี่น้อง อร่อย ของป่า ตาดีๆ มองไป หุ่นดอกกระเจียวก็ยังมีอยู่พี่น้อง ดอกกระเจียว เพราะว่าปาน ช่วงนี้นะอีหลอก อีลายจังซี่นะ มันบ่ทัน ออกหลายพี่น้อง ราคามันเลยสูง ราคา นับต้น6ต้นละบาท พี่น้อง ช่วงนี้ราคา อีหลอกอีลายราคาแพง คัน นา มันออกหลายๆแล้วโอ้ยพายเซพี่น้อง ดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียวป่า โอ้โหนี่เห็นบ่พี่น้อง เหมือนดอกไม้เลย <laughs> เห็น เหมือนดอกไม้เลยเห็น สอง ยังอวบเลย มีแต่อวบๆทั้งนั้นเลย นี่พี่น้อง อีกต้นหนึ่งนี่พี่น้อง นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ไงหนึ่งต้น นี่นะ ได้อีกแล้วหนึ่งต้น เบิ่ง ดอกมัน โอ้โห เหมือนดอกไม้ประดับบ้านเลย <laughs> ยังอวบเลยเด้ ใส่เจ้าได้หลายไป เจ้าได้หลายไป
เนี่ย
ใส่เบิ้ง เบิ้ง
ต้นชันก็เอา
เออต้นสันดาวแต่ <laughs> ได้สองต้นอันนี้อีหลอกหรืออีลาย
ได้สองต้น อีลอกอีลายมันเป็นใบ
นี่ อีลาย
อีลอกอันนี้
อันนี้
เออมันมีท่านได้ออกใบ
นี่อีหลอกเด้อพี่น้องนี่อีหลอก
เออบอกเลย
เขาเอิ้นว่าอีหลอก
เออ
อันนี้เป็นลายๆนี่มัน
อีลาย
อีลาย
อีลอกหั่นละมาหัดแปลว่ามันลาย
โอ้
บัดอีลายออกมันสิออกเป็นใบ
โอ้มันสิออกเป็นใบกันอีหลอก
คือทำมาลกหน้าเอาต้นมันอ่อนๆใบอ่อนๆมันน่ะนะ
เออ
ออกแล้วบอกฮันเดต้นหนึ่ง
ใช่
งามขนาด
ใช่ใช่ มาขอยไปลกเอง
นี่เด นี่เด
นี่พี่น้อง
นี่เดนี่เดพี่น้องก็ดี
นี่เดนี่เดพี่น้องดูเด้อ คุณ <laughs> เวลามันเกิด <laughs> ต้นน้อยๆมันอึดเนาะ มันถ้าถึงหนามัน
มันมีทันฝนตกแต่นี้มันก็โอ๊ย เป็นผู้เยอะ
อ้ายขาดอีหลี
โอ้ งาน
มันคือขาดว่ะ
โยมันเน้น
โอ้มันขาดว่ะ
มันเน้นได้ต้นน้อยมัน
ขาด
มันขาดเนาะ อย่ามันขาดไปเลยเขาก็เอาแค่นั้น
มันขาด
ไปขี้เลียดกับมัน
นี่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 ต้นใหญ่นี่ โอ้โห
เอา ฮะ
ต้นใหญ่ครับ
มันสิได้
เอ้า
โอ้เหยียบอีหยัง อีหยังเฮกุญแจเอาไหม มันบังคือนี้เด้อเบอร์เฮามีเยอะเห็นฮะ มันบัง
ต้นใหญ่เลยครับพี่น้อง อ้าวโห
อวบอัน
อวบอันเลยพี่น้อง โอ้โห
เด้หาต้นน่ะฮะ ซูมัน จ้ะ ต้นนี้ซูมัน เดนี่ นี่ นี่ เด้อกกไม้นี่ นี่ มันเริ่มจะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหาอีหลอกก่อน
โอ้
ขอบคุณค่ะ